เพื่อนๆวันนี้เราจะมาเก็บส้มโอ พ่อเก็บเหรอจ๊ะนี่ เราจะมาเก็บส้มโอดู ไหนอ่ะ เก็บส้มโอเก็บส้มโอ เรามาปอกส้มโอเราดูว่าจะมีนวลไหมเนาะนี่ จะมีนวลเราไหมเรามาปอกดูกันจ้า จะมาปอกส้มโอเราดู จะมีนวลว่า จะเป็นนวลสีชมพูคือเพิ่นว่าบ่ สิว่ามันเป็นสีชมพูอยู่บ่ อันนี้คือเป็นดวนๆ จะเป็นสีชมพูอยู่โอ้ยสีชมพูค่ะเพื่อนๆ สีชมพูเลยยัง แก่แล้ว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  โอ้แปลว่าผ่านอย.นวลสีชมพูเลย อ๋อเป็นสีชมพูอีหลีนี่ ส้มโอยังสีชมพูเขาว่าเอิญ ปีนี้ได้สองลูก ส้มโอเราปีแรกนี่นี่ สีชมพูนวลสีชมพูเลยเพื่อนๆ หวาน หวานตึงเป็นไหนเนาะจ๊ะเนาะ หวานมากๆเลย หวานหวานจ้ะ หวานหวานจ้ะ ปอกเสร็จเอามากิน แปลว่าซื้อมาปลูกบ่เสียเที่ยวเด้นี่ นวลอมชมพู นวลอมชมพู ไม่เสียเที่ยวที่เราปลูก แต่มันน่านแก่เนาะจ้ะเนาะ หวานหวาน นี่ก็สิพันตึงปานใดนี่ โอเค คลิปนี้พอแค่นี้เด้อ คลิปหน้าเจอกันใหม่ บ๊ายบาย